สุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 18 พุทธศักราช 2568 เศรษฐกิจยุคใหม่สร้างสุขภาวะไทยยั่งยืน
ไลค์ได้นะคะด้านล่าง
วันที่ 27-28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 อาคาร Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี
ร
นายโสภณ สารัมรองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด
ท่านผู้บริหารนะ คะ
Heart Eyes Moon
ความถวายความอาลัย
กำหนดการงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 18 โคนิฮัก
เรื่องที่สองก็คือ
เวทีนี้เป็นของทุกคนเสียงของคุณสำคัญมากมาร่วมกำหนดนโยบายระดับชาติไปด้วยกันและมาหาคำตอบและร่วมกันผลักดัน
นี่คือการผนึกกำลังกันครั้งสำคัญ
วาระสุขภาวะสู่การเป็นนโยบายระดับชาติ
โอเค
รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในงานที่คนจากทุกภาคส่วนต้องมาเจอกันที่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 18 พุทธศักราช 2568 ปฏิทิน
แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไข
27-28 พฤศจิกายน 2568 มุติกระดาษหัวกลมอาคาร
ภัยของธรรมชาติ
Impact Forum เมืองทองธานี
เป็นภัยที่ยากในการควบคุม แต่มนุษย์ต้องรู้เท่าทัน เช่นเดียวกับงานวันนี้ ที่ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติได้ มีการจัดสัมมนาว่า เศรษฐกิจยุคใหม่ จะสร้างสุขภาวะ ให้ยั่งยืนได้อย่างไร ผมได้ฟัง จาก PTR ที่เสนอ มีเรื่องหนึ่งที่มีหลายเรื่องที่เป็นน่าชื่นชม เรื่องแรกก็คือศิลปนาถ ท่านเลขาธิการท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติท่านนายแพทย์สุเทพเพชรมาก ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิ ในวงการสาธารณสุข ท่านผู้แทน กระทรวงต่างๆท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมสัมมนา
ว2ครับ
ในงาน สมัชชาสุขภาพแห่งชาติเศรษฐกิจใหม่ สร้างสุขภาพ สุขภาวะไทยยั่งยืน
2861เปลี่ยน
ก่อนอื่นต้อง
รับทราบครับรับทราบครับ
ขอเรียนในที่ประชุมแห่งนี้ว่า ประเทศไทยขณะนี้เราอยู่ในช่วง มีวิกฤตที่ เรา ความถวายความอาลัย เรื่องที่สองก็คือ
ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ กด มาค่ะพร้อมแล้ว3 2 1ไป โอเค ได้แบบชูมือครับผมน่ารักมาก ได้เลยนะคะ กดลงกดไลค์ได้นะคะด้านล่างค่ะพร้อมนะคะ
ถอยหลังลง1 ก้าวครับผม
ก็ลำดับถัดไปค่ะ ท่านผู้บริหารนะคะ สวยงามมากๆนะนี่คือการผนึกกำลังกันครั้งสำคัญ
บาลอยู่4 เดือนจะทำอะไร เราก็ ผมได้บอกว่าเรื่องแรก สิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นก็คืออยากแก้ปัญหาก็คือปัญหาที่มันสะสม ปัญหาที่มันสะสมอยู่แล้วไม่ได้รับการแก้ไขเพราะ ไม่มี ข้อมูลข้อเท็จจริงพอเหมือนเรื่องยาเสพติดเองก็ตามข้อมูลก็ไม่ครบถ้วนว่าเสพเท่าไหร่ยังไงหรือเรื่องสุขภาพ เราเนี่ยอย่างเช่นทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องโรงพยาบาลขาดทุนใช่ไหม ก็ต้องรู้ว่ามันขาดทุนเพราะอะไรเนี่ยมันขาดทุนเพราะอะไร เราต้องอยู่รัฐบาลชุดนี้ กำลังอยู่บนโลกของความเป็นจริง โลกของความเป็นจริงแล้วเอาโลกของความเป็นจริงมาแก้ไขถ้ามันขาดทุนจริงเพราะมันขาดทุนโดยธรรมชาติที่มันไม่ได้เกิดจาก การทำงานอะไรต่างๆมันก็ต้องแก้ไขมันก็ต้องเอา ถ้าสุขภาพมันมีอยู่2-3ประการเนี่ยสุขภาพกายที่พูดแล้วสุขภาพกายดีก็เข้มแข็งเป็นแรงงานของประเทศนะครับถ้าคุณไปมั่วสุมยาเสพติดก็ ทำ เป็นคนไร้คุณภาพ ไอ้กายยังดีไม่พอมันต้องจิตดีด้วยมีภูมิคุ้มกันไม่ไปเสพยาไม่ให้ไปทำร้ายผู้อื่นอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วมีปัญญาไว้ควบคุมสามตัว ดังนั้นมันคู่กันยังไงก็คือ ถ้าเราสุขภาพดีทั้งกายและใจมันก็จะทำให้เศรษฐกิจของเรามันไปได้ ครับ
ท่านคะนิดนึงค่ะท่าน
นี่ ผมไปสสสต่อ
คะนิดเดียวมีเรื่องอะไรจากเวทีนี้ที่รัฐบาลจะทำในช่วง4 เดือนที่เหลืออยู่ได้เลยค่ะ
มีเรื่อง
ที่เป็นเรื่อง
ที่สิ่งหนึ่งที่เสียงสะท้อนก็คือ ผมได้พูดในเรื่องสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้เนี่ยอยากให้สังคมเราเนี่ย ได้ พึ่งตัวเองผมได้ใช้คำหนึ่งว่า เรา คนในสังคมเราประเทศเราเนี่ยอย่าคิดแต่จะให้พึ่งรัฐอย่างเดียว เราต้องพึ่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองแม้แต่การดูแลตัวเองเนี่ยซึ่งมันง่ายการออกกำลังกายการทานอาหารการพักผ่อนอะไรต่างๆหรือการไม่มั่วสุมเนี่ย เราจะออกกฎหมายระเบียบบังคับยังไงแต่ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันพอ มันก็ เป็นปัญหาสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งมันเป็นบ่อนทำลายเศรษฐกิจด้วยซ้ำ เราต้องเสียเงินกับการรักษาคนเสพยาเสียเงินกับการรักษาโรคอ้วนโรคอะไรต่างๆที่เกิดจากสุขนิสัยของคนเนี่ยพฤติกรรมของคนเนี่ย นั้นมันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันนำไปสู่เป็นตัวฉุดรั้ง เศรษฐกิจของเราเอาต้องเงินมาทุ่มเทรักษาคนกลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนะ ได้ดีไหม
การจัดงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติในครั้ นี้ค่ะมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ การ เป้าหมายของการที่จัด สัมมนา วันนี้ก็คือการที่จะให้สุขภาพสุขภาวะยั่งยืนแล้วควบคู่กับเศรษฐกิจเนี่ย วันนี้นี่เราต้องยอมรับว่า โลกของเราปัจจุบัน กำลังแข่งแย่งในเรื่อง เศรษฐกิจ แล้วก็ ทำให้เป็นปัญหากับสุขภาพ หลักของที่สัมมนาวันนี้เราก็ จะมีมาตรการอะไรที่จะทำให้ เศรษฐกิจกับสุขภาพเนี่ยไปด้วยกันได้ให้เกิดความสมดุล วันนี้เรายกมาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติคู่กับเรื่องเศรษฐกิจก็จะเป็นแนวทางในการ สัมมนา แล้วการพัฒนาสุขภาวะสุขภาพของคนเนี่ย ทางสมัชชาเนี่ยให้ความสำคัญอยู่3เรื่องที่ก็คือเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องปัญญา ก็จะนำไปสู่ความยั่งยืน ถ้าพัฒนาแต่กายจิตไม่พัฒนาเดี๋ยวนี้นี่ส่วนใหญ่นี่ สังคมเรานี่บริโภคแต่กาย พัฒนาแต่กายแต่จิตอ่อนแอจิตอ่อนแอก็ไม่มีภูมิที่จะคุ้ม ป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเรื่องยาเสพติดไม่ว่า เรื่องการบริโภคอะไรต่างๆฉะนั้นเราจึงมุ่งที่จะพัฒนาจิตเพื่อควบคุมกายจนสูงสุดยอดที่เราเรียกว่าปัญญา ฉะนั้นการสัมมนา ทำ มีเป้าหมายก็คือทำเรื่อง ทั้งเรื่องกายภาพ กับเรื่องข้างในทั้งรูปธรรมนามธรรม ให้สมดุลกันให้เกิด balance กัน พัฒนากายก็ทางเศรษฐกิจก็มุ่งไปเศรษฐกิจอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เราเนี่ยกำลังบางเรื่องที่ผมยกตัวอย่างว่า มนุษย์ สังคมคนสังคมในวัยทำงานปัจจุบันเนี่ย จิตไม่เข้มแข็งพอ ทำให้ไปเสพยาทำให้ ต้องไปพึ่งตัวช่วยก็คือพวกแอลกอฮอล์ยาชูกำลังจนถึงยาบ้า นะครับ เราก็เลย ทางสัมมนาในสมัชชานี้ก็มุ่งที่จะพัฒนาตัวนี้นะครับให้เข้มแข็งในขณะเดียวกันในเรื่อง เศรษฐกิจเราก็ต้องยอมรับว่าการพัฒนาของชาติมันก็ต้องเดินไป ในเทคโนโลยี วันนี้นี่ปัญหาของเทคโนโลยีมันทำให้ ความเจริญทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นปัญหาของคนอย่างเช่น เงินอยู่ในธนาคาร ก็หายอย่างเงี้ย มันไม่ปลอดภัยหรือง่ายๆ ที่เห็นเพศภัยก็คือ โลกโซเชียลทุกวันนี้ โซเชียลทุกวันนี้เด็ก ติดโซเชียลเด็กติดเกม มันก็ส่งไปถึงสุขภาพแล้วอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่ทางสมัชชาก็จะได้คิดว่าทำอย่างไรการสร้างภูมิให้แก่เด็กเพราะว่าเด็กทุกวันนี้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับมันมีภูมิแต่แบบโทษปัญหาทำให้เด็กไม่มีภูมิคุ้มกันขาดความรักแล้วก็ไปพึ่งยาเสพติด ไม่ หนีโรงเรียนที่เขา สำรวจออกมาว่าเด็ก ออกจากนอกระบบเป็นล้านกว่าคนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องนี้เด็กติดเกมเนี่ย เรื่องสัมมนาเราก็จะ ได้ข้อสรุปกันว่าทำไงเพื่อจะสู่ความยั่งยืน
โอกาสและความท้าทาย
โอเค ภารกิจ K9 นะครับ ภารกิจชีวิตนะครับค้นหาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับผม นี่ครับน้องๆสุนัข K9 นะครับ K9 นะครับที่เป็นหน่วยกู้ชีพนะครับที่ไปช่วยตึกสตงก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Impact นะครับสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับ อยู่ตรงโรงแรมอะไรนะโนโวเทลนะครับ Impact เมืองทองธานีนะฮะ เขาเก่งครับนี่เขากำลังฝึกนะฮะฝึกนะฮะ เนี่ยช่วยชีวิตนะครับมนุษย์นะฮะ
น้องๆมีการสอบด้วยนะคะ สอบของน้องๆนี่ก็แบบมีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็มีรายได้
เช้า